จะหายร้อนเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม
แต่ ฉันนอนนิ่งมากเลย
2565 นะครับ เรามาสวนกาแฟนะครับ จะมานอนสวนกาแฟระหว่างปิดพรรษานะครับ โอ้โห หมอกลงคนละโลกเลยนะครับ ไม่เหมือนกับอยู่บ้านนะครับ ดูนะครับ ข้างทางหมอกเต็มเลยนะครับ ดูในโทรศัพท์อาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วนี่ มองเห็นไม่ค่อยไกลเลยครับ ดูนะครับ โอ้โห คนละโลกเลยจริงๆ
มันแล้วคนละโลกคืออะไร
ต้องเปิดไฟนะครับ
อ๋อแล้วคนละโลกคืออะไร
ต้องเปิดไฟสูงนะครับ เปิดไฟทุกดวงเลย โอ้โห ดูนะครับ บ้านห้วยเมี่ยงนะครับ โอ้โห ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับ อะโวคาโดดูนี่แม่ต้นนี้ไงเห็นไหม อันนี้ต้นเม็ด บัคคาเนีย